หมูยอ สวัสดีทุกคนด้วย ถึงแม้ว่าวันที่1จะเปลี่ยนหน้าจออะไรหลายอย่าง แต่ว่าก็ยังให้ผลลัพธ์เหมือนเดิม แล้วก็ของเก่าที่ทำไว้เรื่องแบนก็ยังคงต่อเนื่องประมาณ 7-8 วันขึ้นไป แต่ว่าก็ยังมีการในช่วงจังหวะที่ยังแบนเพิ่มเนี่ย มีการเปลี่ยนเป็นเหลือจาก 180 นาทีเป็น 120 ด้วยในช่วงเวลานั้น หลังจากนั้นก็เว้นมาสักระยะหนึ่ง มาล่าสุดก็คือวันที่ขึ้นว่าวันที่ 23 มิถุนาถึงสิ้นเดือนเนี่ย มีให้ดู2รอบ ทีนี้เท้าความไปถึงก่อนหน้านี้ ที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ก็คือมีการเข้ามาแล้วก็เก็บได้รอบหนึ่งในวันก่อนหน้านี้นะ พอเก็บได้ปุ๊บวันถัดมาเนี่ย ก็คือเก็บในอีกวันถัดมาเนี่ยได้วงย่อยไปแล้ว ก็คือช่วงหลังจะทำเป็นว่าเหมือนได้วงย่อยไปแล้ว แล้วเสร็จแล้วค่อยมาหักหลังครึ่งหลัง คือให้ดูฟรีครึ่งหลัง มันจะแทนที่ว่าจะเกิดขึ้นเลยในวันถัดไปถูกไหม เนี่ยก็คือเก็บมาเสร็จปุ๊บพอมาถึงครึ่งหลัง คือคิดไว้อยู่แล้วว่าจะต้องทำแบบนี้ในช่วงกิจกรรม ที่อ้างว่ามีกิจกรรมแต่จริงๆก็เหมือนมีตลอดเวลา พอเสร็จแล้วก็พอวันถัดมา ก็กดไปก่อนจำนวนวงแรกๆ แล้วหลังจากนั้นมันจะขึ้นว่า4หน้าจอมันจะขึ้นว่า4 4 4 แต่ว่านั่งดูอยู่ 3.9 3.88 ประมาณนี้ แล้วก็มีแวบไปเข้าห้องน้ำ แต่ว่ายังไม่ได้กดรับ แล้วก็พอเสร็จครบ4ปุ๊บก็ขึ้นแบบนี้รวมก็คือนอกจากขึ้นใส่ลายแล้วเนี่ย ตรงตัวกล่องมันจะมีกล่องเรียงๆอยู่ใช่ไหม ที่เหมือนหีบสมบัติอะในอันที่เก็บไปแล้วรอบก่อนหน้า4นาทีเนี่ย ที่เราไม่ได้กดแล้วก็เราก็ปล่อยทิ้งไว้เฉยๆไม่ได้คิดไงว่าต้องแบบขมิบทุกๆองศาทุกๆวินาทีอะไรเงี้ย ก็มันก็ตัดว่าเป็นการทุจริตหมดเลยทุกกล่องเลย คุณนึกถึงความ make sense นะ มันควรที่ถ้าเกิดว่าจะแอบอ้างใช่ไหม มันก็ควรที่จะตั้งแต่ตรง4นาทีครึ่งหลังที่เป็นกล่อง